ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 18 ธันวาคม 2568 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 6 เจาะ 67 65 69 เม็ดเดียว 46 ชุด 3 ตัว 564 567 และ 096 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ